อ่ะคุณผู้ชมครับใครที่จะปล่อยบ้านตัวเองให้คนมาเช่าตรวจสอบประวัติคนเช่าให้ดีอยู่กี่คนจะทำอะไร
เออ
นะฮะเพราะอาจจะเจอเหมือนคุณนุ๊ก สุทธิดาก็ได้เอาบ้านหลังใหญ่หลังโตครับในซอยลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกที่เคยอยู่เนี่ยปล่อยเช่าเดือนละ แปดหมื่น บาทก็ไม่ได้เอะใจอะไรครับสุดท้ายก็ปล่อยเช่าไปแรกๆก็จ่ายดีฮะหลังๆเริ่มไม่จ่ายแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาเช่ากลายบ้านเขาเป็นโรงงานเถื่อนผลิตถุงมือยางแล้วก็เป็นแก๊งมั่วสุมยาเสพติดเขาบอกว่าพอไปเห็นบ้านน้ำตาร่วงเลยฮะคุณนุ๊กเขาไลฟ์เข้ามาในบ้านเอาไปชมภาพเลยครับ
ตำรวจเนี่ยลองสืบ ของสน.วังทองหลางเนี่ยเขามาจับคนเสพยาในบ้าน
อืม
รวบตึงไปได้เสร็จเขาก็ไปไปไปสอบปากคำ
อืม
แล้วเขาก็พบสิ่งผิดกฎหมายในบ้าน
ในบ้านที่เช่า
เป็นการกระทำผิดกฎหมายซึ่งพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยเข้าแจ้งความทันทีขอยกเลิกสัญญาเช่าทั้งหมดนะคะ
เออ โอ้ยพี่หนุกสวยซ้ำสวยซ้อนเนาะ
และเราก็ รีบเข้ามาดูที่บ้านเรา
อืม เออ
และสิ่งที่เห็นก็คือ
มีอะไรบ้าง
แม่เจ้า มันเป็นโรงรถซึ่งตอนเนี้ย
เขาก่อสร้างเป็นแบบเป็นเหมือนแบบหลังคาแล้วเป็นโกดัง
ใช่
เรียกว่าเป็นโกดังดีกว่า
และเธอดูกล่องพวกนี้มันคือโกดังอะไร
กล่องพวกนี้มันคือโกดังอะไร เป็นโกดังถุงมือค่ะ
แล้วมันคือถุงมืออะไร
อุ้ย ถุงมือเต็มเลยอ่ะ อ๋อเขาเป็นโรงงานทำผลิตถุงมือเหรอ
เธออยากเข้าไปเลยมันสกปรกอะฉันว่ามันแต่เธอดูอันนี้
นี่เป็นแล้ว ไม่แล้วก็ต่าง เขามีสตูไลฟ์ด้วยนะ
ใช่
พี่นุ๊กฉันขอไฟได้ไหมอ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ใช้ฉันขอนะ
ไม่ได้ของเขาเธอดูอันนี้
ไง คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ตำรวจเขาขออายัดแล้วฝากฉันไว้ก่อน
คือเครื่องซักผ้า
ที่เอาไว้
ซัก
ซักอะไรคะ
ถุงมือ มันเคยถูบ้านหรือเปล่าดีกว่าครับพี่นุ๊กพี่นุ๊กดูพื้นสิคะ คือถอดถ้าถอดรองเท้าเดินนี่คือบาดทะยักแดกนะคะ มึงกูจะสังเกตนะมีแก้วน้ำทุกจุด
น่าจะเป็นแบบเสพยา
มีแก้วน้ำทุกจุด มีขวดน้ำทุกจุด
เพราะว่าเขาจับคนเสพยาไปได้ด้วยนี่
อ๋อจับคนเสพยา
อืมมีความรู้สึกแค่อยากเป็นลม
อืม
อะไรก็ไม่รู้ คืออยากเป็นลมมากกว่า
นี่คือสภาพเจ้าของบ้านนะคะ
เธอดูสารสีฟ้าดิ
ที่มาเจอบ้านตัวเอง คนเช่าบ้านแค่สองถึงสามเดือนเท่านั้น
สารสีฟ้ายังขึ้น
บ้านพินาศเลยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูตอนต้นได้
ไม่ฉัน ฉันอยากจะถามว่า
เดี๋ยวตอนเสร็จแล้วจะ ให้อีกครั้ง
คุณแม่ที่คุณแม่ของคนที่มาเช่าเพราะจริงๆแล้วคนเช่าไม่ได้อยู่นะจ๊ะคนที่ทำสัญญาฉันคือคนคุณแม่
คุณแม่
แล้วก็ไม่ได้อยู่ให้ลูกชายอยู่
คุณแม่ก็ต้องรับผิดชอบสิถ้าคุณแม่เซ็นอ่ะ
ก็ใช่ก็ถึงบอกว่าคุณแม่เขาจะ มารับผิดชอบให้ฉันยังไงคะเนี่ย
เห็นแล้วช้ำใจแทนครับ
อืม
นะฮะคือเท้าความนิดเดียว
ครับ
ตำรวจเขาไปจับขบวนการที่เสพยา
ค่ะ
แล้วก็สืบไปสืบมาปรากฏว่าไอ้คนเสพยาน่ะอยู่บ้านนี้
ฮะ
แล้วไปเจอสิ่งของผิดกฎหมายที่บ้านนี้แล้วเป็นบ้านของคุณนุ๊กคุณนุ๊กรู้ข่าวก็เลยมายกเลิกสัญญาแล้วปรากฏว่าก็มาเห็นสภาพบ้านถูกดัดแปลงโรงรถกลายเป็นอะไรโรงงานผลิตถุงมือ
อืม
มีสตูดิโอถ่ายภาพต่างๆนานานะฮะมีเครื่องซักผ้าบนห้องนอนที่เคยนอนอยู่ก็กลายเป็นเหมือนห้องปาร์ตี้ยาเสพติดอ่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยเห็นแล้วบอกจะเป็นลมคุณนุ๊กเข้าไปกับคุณโก้นะเพื่อนเขาคุณโก้ธีรศักดิ์ที่เดินไลฟ์ด้วยกันอันนี้บ้าน
อันนี้คือ
อ่า
ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกเคยให้เช่าทำสัญญาคือคุณแม่ของคนที่อยู่เนี่ยมาทำสัญญาเดือนกันยายนปีที่แล้วราคาเดือนละ แปดหมื่น ตอนแรกก็จ่ายดีหลังๆเอ๊ะเริ่มจ่ายไม่ตรงแฮะนะแต่พอไปดูจะดูบ้านเขาสิไม่เหลืออะไรเลยคุณผู้ชมนะถูกเปลี่ยนไปหมดเลยกลายเป็นโรงงานเถื่อนผลิตถุงมือยางที่ใช้ทางการแพทย์นะทุกอย่างเนี่ยเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนแล้วก็ไม่เคยทำความสะอาดเลยแม้กระทั่งห้องนอนก็กลายเป็นห้องปาร์ตี้ไปแล้วนะตอนท้ายคุณนุ๊กเขาบอกว่าตอนแรกนะก็จ่ายค่าเช่าตรงนะแต่พอเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเริ่มไม่จ่ายแถมค่าน้ำค่าไฟก็ค้างอีก
ค่ะ
แปดหมื่น บาท
อื้อหือ
สุดท้ายขอยกเลิกดีกว่า ที่ที่ยอมให้เช่าเพราะว่าอะไรต้องการจะตัดค่าใช้จ่ายตัวเองแล้วก็ย้ายไปอยู่คอนโดเพื่อลดรายจ่ายตัวเองนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าคนเช่าคือผู้หญิง นะเป็นแม่นะแล้วคนอยู่เนี่ยผู้ชายชื่อว่านายอาทิตย์ชุมพลอายุ ยี่สิบห้า ปีตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญเพราะว่าไปผลิตถุงมือยางปลอมกลายเป็นโรงงานเถื่อนตอนนี้มาคิดดูค่าซ่อมต่างๆเนี่ยเป็นแสนนะครับนะฮะตอนนี้จะดำเนินการฟ้องร้องค่าเสียหายต่อไปแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
อืม ใช
นี่ฮะอาทิตย์
่
ฮะ
ชุมพลประธานบริษัทนะครับ
ค่ะแล้วเงินที่ให้เช่าไปแล้วเนี่ย
อืม
คุ้มไหมกับค่าที่ต้องมาซ่อม
ไม่คุ้มไม่
โอ้โห
เนี่ยคุณ
คุ้มเลยไม่คุ้มเลย
บ้านใหญ่ๆเขาเช่าแพงๆไปดูหน่อยก็แล้วกัน
เออ
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ